สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้คุณกำลังฟัง MrToohPresents และเรื่องราวที่ผมจะนำเสนอใน EP นี้ เป็นเรื่องราวที่หยิบยกมาจากกระทู้พันทิป ซึ่งถูกถ่ายทอดเอาไว้โดยสมาชิกท่านหนึ่งครับ ขณะที่ต้องขับรถกลับจากบ้านแฟนในตอนค่ำ แล้วต้องผ่านวัดที่เพิ่งมีเหตุการณ์สยองเกิดขึ้น และได้ประสบพบเจอมา ทุกการรับชมและทุกคอมเมนต์มีค่ากับผมมากในการปรับปรุงและพัฒนาให้ช่องและชุมชนของเราดียิ่งขึ้นครับ ผมขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกสัปดาห์ สามารถรับฟังฟรีได้อย่างจุใจจากช่องของเรา และกระดิ่งแจ้งเตือนจะทำให้เพื่อนๆรับฟังได้ก่อนใครเลยนะครับ ในที่นี้จะขอแทนชื่อเป็นคุณบอยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ3ปีก่อน สมัยที่คุณบอยเพิ่งคบกับแฟนคนปัจจุบันแรกๆ ซึ่งจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่คู่รักเนี่ยก็อยากจะอยู่ใกล้กัน ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เหมือนคู่ของคุณบอยครับ โดยคุณบอยเนี่ยจะมีสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างหนึ่งที่ต้องทำตลอด คือการไปรับไปส่งแฟน ระหว่างบ้านกับที่ทำงานในทุกวัน และนั่นคือต้นเหตุของความหลอนและน่าตกใจที่คุณบอยได้ประสบพบเจอมา จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยครับ เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งคุณบอยก็ต้องไปรับไปส่งแฟนตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือ วันนี้แฟนเลิกงานช้า เลยทำให้ต้องกลับค่ำนิดนึง เวลาตอนนั้นก็ประมาณทุ่มกว่าๆครับ คุณบอยก็ขับรถไปส่งแฟน จนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยเหมือนในทุกๆวัน แล้วก็มาถึงเวลาที่คุณบอยต้องกลับบ้านครับ ซึ่งบ้านของคุณบอยเนี่ยจะอยู่ห่างจากบ้านของแฟนประมาณสัก 20-30 กิโลเห็นจะได้ครับ โดยทางกลับบ้านจะมีให้เลือกอยู่3ทางด้วยกัน ซึ่งระยะทางของทั้ง3เส้นก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากครับ ทางที่1 ถนนจะไม่ค่อยดี และอันตรายมากๆ เพราะรถ10ล้อเยอะครับ ทางที่2 ถนนก็ไม่ค่อยดี มีหลุมขรุขระ เส้นนี้ค่อนข้างมืด ส่วนทางที่3 ถนนค่อนข้างดี แต่ไม่ใช่เส้นหลัก มีไฟแต่ก็ห่างๆกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณบอยเลือกที่จะกลับทางที่3 ถนนค่อนข้างที่จะดีหน่อยครับ โดยทั้ง3ทางเนี่ยคุณบอยจะเลือกไปทางไหนก็ได้ เนื่องจากคุ้นเคยกับเส้นทางดีอยู่แล้ว เพราะกลับประจำ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์นะครับว่าวันนั้นเนี่ยจะเลือกกลับทางไหน แต่แย่หน่อยที่คืนนี้เนี่ยเป็นคืนเดือนมืด ทำให้ทางที่มืดอยู่แล้ว ก็กลายเป็นมืด2เท่า เวลาที่ขับรถใส่หมวกกันน็อก ก็ต้องคอยเปิดที่บังลมขึ้นตลอดทาง เพราะถ้าเกิดปิดลงมาเนี่ย จะมองไม่ค่อยเห็นทางครับ คุณบอยก็ขับรถไปตามทางเรื่อยๆ เพราะเร่งมากไม่ได้ ทางมันมืด ก็เลยขับเอาบรรยากาศผ่านทุ่งนา ผ่านไร่ข้าวโพด ผ่านอ่างเก็บน้ำ ผ่านภูเขา และผ่านวัด ซึ่งจุดนี้แหละครับ ที่คุณบอยค่อนข้างเป็นกังวลที่สุดสำหรับเส้นทางนี้ เพื่อนๆลองนึกภาพตามช้าๆนะครับ ทางที่3ที่คุณบอยกำลังขับรถกลับบ้าน ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นภูเขา ส่วนด้านขวาจะเป็นวัด และแน่นอนนะครับ อย่างที่เรารู้กันดี ว่าวัดเนี่ยก็ต้องมีที่เก็บกระดูกของคนตาย อัฐิ สุสาน อะไรประมาณนี้ครับ และที่สำคัญถนนบริเวณนี้จะขับรถเร็วไม่ได้เลย เพราะทางจะเป็นโค้งตัว S เพื่อหลบไปตามตีนเขาครับ ซึ่งทางนี้ถ้าไม่จำเป็นเนี่ย คุณบอยจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แต่วันนี้อารมณ์ไหนไม่รู้ครับ อยากจะกลับทางนี้ขึ้นมาซะงั้น ระหว่างที่ขับไปเพลินๆจนถึงวัด ข้างหน้าก็จะเป็นโค้งแรก ให้เพื่อนๆนึกถึงภาพตัว S เอาไว้นะครับ แต่เราจะเริ่มจากโค้งขวาก่อน พอคุณบอยขับไป และเริ่มเข้าโค้งเท่านั้นแหละครับ วุบ มีบางอย่างวิ่งตัดหน้ารถไปอย่างเร็ว จากทางด้านซ้ายมือ ซึ่งซ้ายมือจะเป็นภูเขา ขวามือเป็นวัดนะครับ สิ่งนั้นเนี่ยวิ่งมาจากทางซ้าย ก็คือวิ่งลงมาจากภูเขา และหายเข้าไปในวัดทางขวาครับ ด้วยความตกใจเนี่ย คุณบอยก็เลยเบรกรถกระทันหัน ในจังหวะที่สิ่งนั้นผ่านไป ก็กระทบเข้ากับไฟหน้ารถ เลยทำให้พอมองเห็นนะครับว่ามันเป็นเงาดำๆ เหมือนคนตัวเล็กๆ พอคุณบอยได้สติ ก็ตั้งคำถามในใจว่า แล้วกูจะเบรกทำไมวะเนี่ย ก็เลยตัดสินใจจะออกรถต่อไปนะครับ ขณะที่จะเริ่มบิดคันเร่ง เอาอีกแล้วครับ วุบ แต่คราวนี้มีเสียงหัวเราะด้วยครับ เป็นเสียงของเด็ก คุณบอยได้แต่นึกในใจว่า ยังไงก็ต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้ แต่ว่านี่แค่โค้งแรกก็โดนเข้าแล้ว แล้วทางข้างหน้ายังเหลืออีกตั้ง2โค้ง จะเจออะไรอีกก็ไม่รู้ แถมโค้งที่จะถึงเนี่ย น่ากลัวกว่าตรงนี้เยอะเลยครับ เพราะด้านขวาจะเป็นที่เก็บกระดูกของคนตาย ตอนนี้คุณบอยลนไปหมดแล้วครับ ทางข้างหน้าก็มืดมาก และยังรู้สึกตกใจไม่หายกับเหตุการณ์เมื่อกี้ ด้วยความที่เคยผ่านอยู่บ่อยๆ ทำให้คุณบอยรู้นะครับว่า ขวามือข้างหน้าจะเป็นที่เก็บกระดูกคนตาย คุณบอยก็เลยพยายามที่จะหลบสายตาจากตรงนั้น เพราะไม่อยากจะมอง กลัวจะเห็นอะไรที่ไม่ควรเข้าครับ ก่อนจะเข้าโค้ง ตรงด้านหน้าจะมีต้นไม้ใหญ่ ด้วยความที่คุณบอยเนี่ยต้องการหลบสายตาจากที่เก็บกระดูกด้านขวามือ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่านึกยังไง คุณบอยถึงแหงนหน้ามองขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนั้น คราวนี้สติแตกเลยครับ เพราะภาพที่เห็นคือเงาดำๆเหมือนผู้หญิงยืนอยู่ ความรู้สึกเหมือนเธอกำลังมองลงมาที่คุณบอย จากนั้น เงาที่เห็นก็กระโจนมาจากยอดไม้ ลงมาที่พื้นข้างล่าง พร้อมกับเสียงที่กระทบเข้ากับป่าหญ้าดังฟุบ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรถกำลังจะแล่นผ่านโค้งไปแล้วครับ แต่มันมีเสียงตามหลังดังฟุบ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  พอได้ยินปุ๊บ คือรู้ได้เลยทันทีนะครับ ว่ามันคือเสียงของคน ที่กำลังวิ่งผ่านหญ้าแบบเร็วๆ ตามหลังมาครับ ภายในหัวของคุณบอยตอนนั้นคือ ผู้หญิงคนนั้นแน่ๆ ยังไงก็ต้องเป็นเธอที่กำลังวิ่งตามรถมา ตอนนี้คุณบอยขนหัวเนี่ยลุกตึงไปถึงต้นคอ ทำให้รู้สึกได้ถึงความเย็น จนมันทำให้เสียวสันหลังแวบขึ้นมาเลยครับ คราวนี้งานงอกแล้วครับ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว และถ้าเป็นเพื่อนๆที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบคุณบอย จะทำยังไงกันครับ ถ้าได้ยินเสียงของคนวิ่งตามมา 1. มองกระจกข้าง หรือ 2. ขับไปเลยครับ ส่วนคุณบอยเลือกที่จะมองกระจกครับ เช็คให้แน่ใจว่าซ้ายไม่มี ขวาไม่มี ด้วยความที่มอเตอร์ไซค์ของคุณบอยเนี่ยเป็นรถแบบมีคลัตช์ คุณบอยเลยเอามือข้างซ้ายนะครับ มาวางปิดเอาไว้ที่เบาะหลัง ส่วนมือขวาบิดสุดปอกเลยครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย จะเหลืออีกหนึ่งโค้งสุดท้าย ก็จะหลุดออกจากตรงนี้ไปถนนหลักได้ ปกติแล้วเนี่ยคุณบอยค่อนข้างที่จะชำนาญเส้นทางนี้ดีมาก แต่ในหัวตอนนั้นคือ ต้องขับออกไปให้เร็วที่สุด จนลืมคิดไปเลยนะครับว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นโค้ง ตอนนี้การควบคุมรถก็ไม่ดี เพราะคุณบอยขับรถมือเดียว ส่วนอีกมือเนี่ยอย่างที่บอกครับ เอามาปิดเบาะหลังเอาไว้ เพราะกลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาซ้อนท้าย และก็เป็นไปตามที่เพื่อนๆคิดเลยครับ ข้างหน้าที่เป็นโค้ง ขับด้วยความเร็ว ขับรถมือเดียว อีกมือปิดเบาะไว้ เรียบร้อยครับ คุณบอยและรถลงข้างทาง พอเจ็บตัวเนี่ย ก็ทำให้คุณบอยได้สติขึ้นมาครับ บวกกับความโมโหตอนนั้นเนี่ย ถ้ายังวิ่งตามมาอยู่ เชิญหลอกได้เต็มที่เลย เพราะไม่รู้ว่าจะหนียังไงแล้ว ก็ได้สำรวจอาการของตัวเองนะครับ คุณบอยไม่เจ็บมาก เพราะล้มลงไปบนหญ้า ส่วนรถเนี่ย ถลายลงไปอยู่กับดิน ที่เป็นไร่ข้าวโพด ที่เขาเพิ่งจะไถไร่กันไปครับ ต้องบอกนะครับว่าคุณบอยเป็นคนที่รักรถมากๆ ตอนนั้นคุณบอยขับโซนิก 125 ซีซี แต่งเต็ม พอเห็นสภาพรถที่ล้มเนี่ย ตอนนั้นความกลัวก็หายไป เหลือไว้แต่ความโมโห คุณบอยยืนเผชิญหน้าและตะโกนออกไปว่า มา มึงมา มึงออกมาทั้งสองตัวเลย ไอ แล้วก็ด่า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 พร้อมท้าทายด้วยความโมโห คุณบอยมองออกไปรอบๆตัวในความมืด กะว่าถ้าออกมานะ จะวิ่งเข้าไปเตะให้ขาดครึ่งเลย มาดีๆก็ว่าจะทำบุญให้ แต่มาแบบนี้ เล่นสลดล้มเกือบตาย อย่าหวังเลยว่ากูจะทำบุญ หรืออุทิศอะไรไปให้ สรุปทุกอย่างในตอนนั้นเงียบกริบเลยครับ ไม่ว่าจะเสียงหรือเงา ไม่มีอะไรสักอย่าง คุณบอยเนี่ยยืนท้าทายกับความมืดเหมือนคนบ้าอยู่สักพักหนึ่ง ก็ลงไปเข็นรถขึ้นมา และก็ลองสตาร์ท แต่ รถสตาร์ทไม่ติดครับ ทีนี้เลยทำข้อตกลงกันใหม่ บอกในใจว่า เดี๋ยวจะทำบุญไปให้ ถ้าอยากที่จะไถ่โทษที่ทำกับคุณบอยไว้ ก็ช่วยทำให้รถเนี่ยสตาร์ทติดที ไม่รู้แหละ จะทำยังไงก็ได้ ทั้งสองตัวนั่นแหละ มาช่วยกันเลย คุณบอยก็ลองสตาร์ทไปเรื่อยๆครับ รถก็ติด และขับออกมาถนนใหญ่จนไปถึงปั๊มน้ำมัน คุณบอยเลยแวะจอดดูสภาพรถ ซึ่งรถก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ มีแต่พวกดินที่เปรอะกับรอยนิดหน่อย เลยขับต่อจนกลับถึงบ้าน ก็ได้เล่าเรื่องที่เจอมาเนี่ยให้ที่บ้านฟัง แล้วก็ว่าจะโทรไปบอกแฟน แต่พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็เห็น missed call อยู่3สาย พอเปิดดูก็เป็นชื่อแฟนครับ คุณบอยเลยโทรกลับไป แฟนเลยถามว่าคุณบอยกลับทางไหน คุณบอยเลยบอกว่ากลับทางวัด เลยเล่าต่อไปอีกว่า เนี่ยเจอผีจนรถล้มเลย แฟนคุณบอยเลยบอกว่าที่โทรไปก็จะบอกเรื่องนี้แหละ ว่าอย่ากลับไปทางวัดตอนมืดๆ เพราะพ่อบอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มาแหกโค้งตรงนี้หลายคันแล้วภายในอาทิตย์นี้ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดน่ากลัว คุณบอยก็เลยบอกไปว่าไม่ทันแล้วแหละ ตอนเนี้ยโดนผีหลอกจนรถล้มมาแล้ว แฟนก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไร กลับถึงบ้านก็ดีแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าขอเป็นตอนเช้านะ แล้วก็วางหูกันไปครับ พอตื่นเช้ามา คุณบอยก็ขับรถไปวิทยาลัย กะว่าตอนกลางวันเนี่ยจะเอารถไปล้างซะหน่อย ปกติคุณบอยก็จะเอารถไปจอดไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ตรงโรงอาหาร ด้วยความที่สนิทกับป้าแม่ค้า ก็เลยขอยืมสายยางว่าจะเอามาฉีดขี้ดินที่ติดรถ แต่ก็ดันไปเห็นตรงล้อรถครับ มันมีเลข 18 เลยเรียกป้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวมาช่วยดู ป้าบอกว่าลองเอาไปซื้อหวยดูสิ แล้วป้าแกก็จดเลขที่เห็น คุณบอยเลยบอกว่าป้า ถ้าอย่างนั้นผมขอฝากซื้อด้วย 20 บาท ก็ฝากไปเล่นๆไม่ได้คิดอะไรนะครับ สักพักหนึ่งแฟนก็โทรมาและก็เล่าเรื่องที่รู้มาให้คุณบอยฟังสรุปได้ว่าตรงโค้งที่คุณบอยเจอเหตุการณ์เมื่อคืน ปกติแล้วเนี่ย บริเวณนั้นในตอนกลางคืนจะมีพวกรถ10ล้อรถพ่วงวิ่งกันเยอะมากแต่เมื่อประมาณ2เดือนที่ผ่านมามีแม่ลูกคู่หนึ่งไปทำบุญที่วัดแต่โชคร้ายครับโดน10ล้อพ่วงเหยียบตายคาที่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย คุณบอยเลยนึกในใจนะครับ ตรงเป๊ะเลยโค้งแรกก็เจอเด็กวิ่งตัดหน้ารถถึง2ครั้ง พอเข้าโค้งที่2ก็มาเจอเงาดำๆที่อยู่บนยอดไม้กระโดดลงมาใส่แล้วก็วิ่งไล่จนรถล้มแฟนคุณบอยก็เลยบอกว่าพอรู้เรื่องแล้วบอยก็อย่าไปใช้เส้นนั้นอีกเลยแต่ด้วยความอยากรู้ครับคุณบอยก็เลยขับผ่านไปแถวๆวัดแล้วก็แวะร้านค้าร้านหนึ่ง เลยได้ลองถามกับเจ้าของร้านค้าว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบที่แฟนเล่ามาจริงไหมแม่ค้าเขาก็บอกว่าจริงตายทั้งแม่ทั้งลูกเลย จากตอนนั้นที่คุณบอยโมโหโมโหอยู่ ก็เกิดเป็นความสงสาร เลยทำบุญที่วัดนั้นแหละครับ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับผู้หญิงและเด็กคนนั้นแล้วก็ขอโทษที่พูดจาไม่ดีหรือคำหยาบคายที่ได้พูดออกไปในคืนนั้น จากนั้นคุณบอยก็เลี่ยงที่จะไม่ใช้เส้นทางนั้นอีกเลยแต่ว่าณปัจจุบันนี้ ก็กลับมาใช้เส้นทางนั้นอยู่นะครับแต่จะใช้เฉพาะตอนกลางวันส่วนทางที่1กับ2ตอนนี้ก็ได้มีการปรับปรุงเป็นทางที่ดีแล้วครับส่วนเรื่องเลขที่ล้อหลังรถวันนั้นที่ไปวิทยาลัยก็เป็นวันหวยออกพอดี ตอนเย็นขณะที่กำลังกลับไปเอารถที่จอดเอาไว้ที่ร้านป้าขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อที่จะขับกลับบ้าน ป้าแกก็ทักขึ้นมาเลยครับบอย แกถูกหวย20 บาท เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเอาตังค์มาให้นะ คุณบอยก็ดีใจนะครับ และก็เห็นท่าทางของป้าเนี่ย ดูเหมือนว่าป้าก็จะถูกเหมือนกันและน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะป้าแกบอกว่า ป้าให้บอยกินก๋วยเตี๋ยวฟรี1อาทิตย์เลยนะ คุณบอยบอกโอ้โห ลาบปากเลยได้ทั้งตังค์และยังได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีอีกด้วยครับต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องของคุณบอยสนุกและน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ตู้นึกภาพออกหมดเลยครับที่ต้องไปส่งแฟนที่บ้านแต่แฟนดันติดงานเลิกงานช้าเลยทำให้ต้องกลับดึก แล้วก็ดันมาเลือกทางกลับบ้านที่ทำให้เจอผีอีกทั้งที่มีทางให้เลือกตั้ง3ทาง อันนี้ค่อนข้างจะจริงนะครับจากที่เคยได้ฟังมาจากหลายๆเรื่อง ที่เขาบอกว่าดวงคนจะเจอผีเนี่ย มันมักจะมีเรื่องหรือมีเหตุการณ์อะไร ที่นำพาให้คนกับผีต้องมาเจอกันได้ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์ถ้าเพื่อนๆเคยขับรถผ่านในที่เปลี่ยวมืดๆหน่อย น่ากลัวน่ากลัว หรือพื้นที่ที่เคยมีประวัติลองนึกนะครับถ้าจิตเราได้รู้ และคิดถึงไปแล้วเนี่ยก็มักจะเกิดความกลัวความระแวงเหมือนคุณบอยครับ ที่ได้ยินเสียงวิ่งตามมาแล้วต้องเอามือซ้ายมาวางปิดเบาะเอาไว้ กลัวว่าใครจะมาซ้อน หรือบางคนที่ตู้รู้จักนะครับ ถึงขั้นขยับตูดไปนั่งท้ายรถ แล้วเอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้าแทนกันเลยทีเดียวครับ พอผ่านเรื่องพวกนี้มาได้ เอากลับมาเล่ากัน ก็ดูเหมือนจะขำนะครับ แต่ในสถานการณ์จริง เชื่อเลยนะครับว่าคุณบอยคงขำไม่ออกแน่ๆ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยขับขี่ด้วยความปลอดภัย มีสติในการใช้รถใช้ถนนกันด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังกันใน EP นี้ หลอนถูกใจไหมครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถแนะนำหรือขอกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับใน EP ถัดไปจะเป็นเรื่องหลอนอะไร สามารถกด Subscribe